ตำป่านะพี่น้องโอ้มันสั่นมือ ทำเบิ่งกามนะพี่น้อง โอ้พอลุงอันนี้เราโยกเตอเหือนี่บบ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  สมแล้วเป็นนั่นพอลุงที่แข็งแรงอีหลีวะ มาแล้วตำป่า อยู่ที่ร้านเจ้หนวดนะครับตำแซ่บสดบ้านจุมจังนะฮะ มะนาวแกก็ปลูกเองนะ แต่ว่าแกให้โลตัสปลูกให้
น้ำไม่ น้ำไม่ยาเด้นะใส่เด้อ
<laughs> ฮะ
น้ำไม่ยา
ไม่ยาอะไรอีก
ยาใบเจ้าตัว
คือละไว้ ต้องเหมาทั้งสวนเลยนะถ้าแบบนี้อ่ะ
จะต้องไปเข้าทางปูเดี๋ยวปูเจ้า
อืมหรอ
ได้หล่าคนห่วงว่าสั่น
บอก
ไม่โหล
อืมบอกออกคลิปเนาะจอกอะไร จะก็เป็นบอกออกคลิป
แต่ว่าจะคอยเป็น
จักโมงเหรอเฮ้ย
ก็คอยเป็นป้าเจ้าจะต้อง
ก็เชียว
ยงหนักซา
ก็เชียวอันข้าวปุ้น อืมต้องมีการยกน้ำชาน้ำเชอดูมันพูดไปนะพี่น้อง อันนี้คือตำป่าเนาะ
จ้า
หอมปลาแดกมาก
หอมมิหลีเราใส่อันหน้ามัน นั่นแม่นหอมมั้งหัน หน้ามันข้าวปุ้นแล้วไหม
แม่นบ่ เป็นตาแซ่บ
อืมแล้วถ่ายยาวๆนะขี้เกียจตัด
หิวเข่าเลย
ปัญหาคือขี้เกียจตัดนั่นแหละ ถ่ายยาวๆเลย ต่อไปก็เจียวไม่อะไม่อันขาตั้งกล่องไหม
เดลงโคกเลย
เด้ไปอย่างงี้ไหม อ่า
เดลงโคกเลยขาตั้งกอง
โอ้ยหิวเข่า
ชุดนี้จักบาท
ห้าสิบ ตำปลาสี่สิบกับปุ่น
อ๋อ
โตหนึ่ง
ปุ่นโปหนึ่ง เรียบร้อย โอ้เสียงกูดโคก คลวกคลวก เรียบร้อยตำป่า ตำป่า เจ้หนวด อันนี้น้ำยาขนมจีนนะฮะ น้ำยาป่า
วันนี้เราจะ
เป็นไฟแล้ว
เราจะเผาปลาแบบ
เราจะเผาปลาแบบ
อมขี้ปลาฮะ
เผาอมขี้ <laughs> ก็ปลานิลก็ต้องเผาแบบนี้แหละใส่เกลือ เนี่ยชุดละร้อยสามสิบ
ร้อยสี่
ไอ้ร้อยสี่สิบ เจ้หนวด นางกำลังเผาปลานางไม่เคยลูบลูบลูบ ยัดปากปลาด้วย
ขนาดจะยัดปาก
มาชิงใคร
เก๋หน่อยมาเบิ่งได้จ้าถนัดเอายัดปาก
แล้วก็ อบเกลือ ต้องคุมไฟให้ได้นะ ไม่งั้นดำปื้อๆนะ
เราถนัดเอาของยัดปาก
อืม วางมันจงวางแล้วก็ลูบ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  <laughs> ส้มตำปลาเผาร้านเจ้หนวดเด้อ นางก็คุยนะคุยหนาว่าลูกค้ามาขอร้อง
ใครคอยแน่
เผาปลาข่อยแน่เผาปลาข่อยแน่เผาปลาข่อยแน่เด้เพิ่นว่าน่ะ เจ้หนวดเด้เพิ่นว่า ลูกค้ามาขอร้องเพิ่นเนาะ เพิ่นแสงแดงอ่ะ มันก็คิดว่ามันงามเด้หันตาหลังใส่
ขายไปเนี่ย
ใส่กล่องพี่น้อง
นัดต้องมันนี้ลืมใจดิจ้ะ
ลืมใส่วิกมันวานลืมใส่วิกมาพี่น้องเจ้หนวด พอเนาะเพราะว่านางบอกว่านางลืมใส่วิก <laughs> นางชอบยัดปาก
นางชอบเอาของยัดปาก
อืมเอาตะไคร้ยัดปาก ปลา
เก๋หน่อยมาเบิ่งเด้อ
เกียน้อยวะ
เก๋หน่อยมากเอาของยัดปาก
อืม น่าแมนบอกแมนอยู่ปะเจนวัน เกียน้อยตกใจเด้ก็สิตกหมกตกใจเด้ อืม มีจองไว้หรอปะเนี่ย
ว่าท่านนี้
บ่ทันมี
มาตกจอบอกว่าเสือโหลดจ้า
อืม บ่พักได้อยู่บ่เอาแต่ปลาร้อยหนึ่ง
โอ้ยดี
สี่สิบบาทน้ำจิ้มก็ว่าเอา กวนมันได้ไปหน่องกวน นี่ก็เอาไปวาง ใส่เกลือ เค็ดอยู่เด้
ตามหาอ้าย
จะสุกแล้ว
จากม่วงเจนะ
อาสิสิบโมง